กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าตำบลบวกค้าง ตีฮักแล้วก็เคารพทุกทุกท่านเลยนะเจ้า สำหรับในวันนี้เจ้ามาปากับเสียงไร้สายจากทางเทศบาลตำบลบวกค้าง พร้อมกับนะเจ้าในส่วนของรายการเพจ Facebook Live นะเจ้าบวกค้างนิว จริงๆแล้วนะเจ้าทุกวันศุกร์ทุกท่านจะได้ปากับท่านนายกสมศิษย์คำย่อนนะเจ้านายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง กับรายการนายกสมศิษย์พบประชาชน แต่เนื่องจากในวันศุกร์นี้เจ้าท่านนายกติดภารกิจ เลยมอบหมายสำหรับตัวน้องเจ้าวรภาพินโยจิต นักประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลบวกค้าง ก็จะได้มาเป็นผู้ดำเนินการนะเจ้าในการรายงานข่าวประจำอาทิตย์ของเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า ซึ่งในวันนี้เจ้าตรงกับวันศุกร์ที่สามเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ้า ซึ่งในเดือนนี้เจ้าถือว่าเป็นแห่งเดือนหนึ่งตีมีวันหยุดราชการนะเจ้า ซึ่งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะเจ้าทางเทศบาลตำบลบวกค้างตลอดจนส่วนงานราชการนะเจ้าอื่นๆได้มีการปิดทำการนะเจ้าเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดนะเจ้าเป็นวันชดเชย วันฉัตรมงคล วันพืชมงคลนะเจ้า ทางคณะรัฐมนตรีเปิดมีการประกาศนะเจ้าหือเป็นวันหยุดราชการ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเจ้าจะต้องนะเจ้า เวลามาติดต่องานติดต่อผ่านทางระบบออนไลน์ได้เลยนะเจ้า ส่วนสถานที่ของเฮานั้นจะเปิดทำการในวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมนะเจ้า เจ้าสำหรับข่าวแรกในวันนี้เจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของการพยากรณ์อากาศนะเจ้า พยากรณ์อากาศประจำวันที่สามเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าเปิ้นได้มีการพยากรณ์อากาศประจำวันที่สามว่าในช่วงนี้เจ้าภาคเหนือของเฮาจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยทั่วไปจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และก็ในตอนแมลงเจ้าอาจจะมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่เลย ซึ่งแต่ว่านั้นนะเจ้าก็มีหลายพื้นที่บ่จะเป็นจังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าก็เกิดเหตุการณ์ในส่วนของพายุนะเจ้าโชคดีเจ้าตีพายุที่เกิดขึ้นในบ้านเฮาเป็นพายุตีบ่ค่อยแห้งตะใดนะเจ้า แล้วก็บางพื้นที่เปิ้นก็มีฝนตกฝนอ่อยพอง อย่างตะกี้นะเจ้าตอนบ่ตอนตีพื้นที่เทศบาลของเฮาตรงเนี่ยก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะเจ้า ซึ่งในช่วงนี้เจ้าทางจังหวัดหลายจังหวัดเลยอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของฝนตกหนัก แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บบางพื้นที่นะเจ้า ส่วนมากจะเกิดตีจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงไฮ้ ลำปูนนะเจ้า ลำปาง พะเยา แป น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะเจ้า อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของฝนตกหนัก แล้วก็ลูกเห็บตกได้ อุณหภูมิต่ำสุดเจ้าอยู่ตีสองถึงสามสิบองศาที่กัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตีสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสองที่กันนะเจ้า ช่วงนี้ก็จะหันว่าภาคเหนือเฮาอากาศร้อนนะเจ้า อุณหภูมิแต่ละวันว่าต่ำกว่าสี่สิบองศาทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะเจ้าระมัดระวังตัวเก่าตัวเองนะเจ้า รวมไปถึงเจ้าการพยากรณ์อากาศนะเจ้าเจ็ดวันตั้งนาตั้งแต่วันที่สามจนถึงเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเจ้า จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด แล้วก็จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน แล้วก็จะมีพายุเจ้าฝนฟ้าคะนองร้อยละสามถึงสามสิบของพื้นที่เลย แล้วก็อาจจะมีลมกันโชกแรง แล้วก็ลูกเห็บตกในบางแห่งนะเจ้า แล้วก็ในช่วงของวันที่หกถึงเจ็ดพฤษภาคม ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของวันที่แปดถึงวันที่เก้านะเจ้า ฝนจะตกหนักมาแหมหน่อยหนึ่งนะเจ้า อ่า ฝนจะอยู่ตีร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เลยนะเจ้า เนี่ยได้ก็ระมัดระวังสุขภาพตัวเก่าตัวเองนะเจ้า เจ้าสำหรับข่าวต่อไปเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะเจ้าของทางเทศบาลตำบลบวกก้าง นะเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการลงพื้นที่สำรวจบ้านประชาชนรวมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อบ่ายวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานั้นนะเจ้าเทศบาลตำบลบวกก้างโดยการนำของท่านนายกสมศิษย์คำยอนนายกเทศมนตรีตำบลบวกก้างนะเจ้าได้มีการมอบหมายหึงสำหรับนายเกษมสุขขาวเหลืองหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้มีการลงพื้นที่นะเจ้ารวมกับทางสจ.ปูนหรือว่านางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรงสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขตที่สองอำเภอสันกำแพง ได้มีการสำรวจนะเจ้าบ้านผู้สูงอายุตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะนะเจ้าหรือว่าระยะกึ่งมีเรียกว่าระยะกึ่งเฉียบพลันและก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในส่วนของพื้นที่ตำบลบวกก้างนั้นนะเจ้าเฮาเนี่ยมีการประสานของงบประมาณไปจำนวนสามหลังที่กันในพื้นที่ของบ้านโป่งหมู่ที่สิบเอ็ดนะเจ้าซึ่งทางนี้เจ้าทาง อ่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นจะได้นำไปพิจารณา แล้วก็อาจจะมีการสนับสนุนงบประมาณหรือว่าวัสดุอุปกรณ์นะเจ้าในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้สูงอายุถึงสามปีเลยนะเจ้าโดยสภาพบ้านทั่วไปนะเจ้าก็จะหันว่าเป็นบ้านตีชำรุดผุพังนะเจ้าซึ่งก็เสี่ยงต่อการอาจจะเกิดอันตรายแก่ผู้สูงอายุนะเจ้าทางเทศบาลเฮาเลยมีการประสานของงบประมาณขอวัสดุอุปกรณ์ไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าซึ่งทางนี้เจ้าทางเทศบาลตำบลบวกค้างต้องขอขอบพระคุณท่านสจปูนนะเจ้ารวมไปถึงท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ตีได้อนุเคราะห์ในส่วนของโครงการดีๆอย่างอีกนะเจ้าหือตำบลบวกค้างของเฮาตีดีเสมอมาเจ้า เจ้าสำหรับข่าวที่สามเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการสร้างอาชีพการทำไม้กวาดดอกหญ้านะเจ้าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเมษายนที่ผ่านมานั้น ทางเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้าโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมเพิ่มอาชีพแก่ผู้สูงอายุแล้วก็แก่ผู้ตีว่างงานนะเจ้าในพื้นที่ของตำบลบวกค้างโดยเป็นกิจกรรมตีทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเปิ้นได้มีโครงการเกี่ยวกับหลักสูตรนะเจ้าการทำไม้กวาดดอกหญ้าตามโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงานแนะแนวอาชีพนะเจ้าหือสำหรับผู้ตีอาจจะบ่ได้อยู่ในระบบของ การจ้างงานนะเจ้าซึ่งทางนี้เจ้าทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ได้เล็งเห็นความสำคัญของนะเจ้าประชาชนตีวางการวางงานนะเจ้าอาจจะถูกเลิกจ้างหรือว่าอาจจะเป็นผู้ตีรอฤดูกาลเป็นผู้ตีประสบภัยธรรมชาตินะเจ้า ก็เลยได้มีการจัดโครงการลงพื้นที่ตีเทศบาลตำบลบวกค้างซึ่งไม้กวาดดอกหญ้านั้นนะเจ้าถือว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์ตีทุกบ้านจะต้องใจกันอยู่แล้วนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่เปิ้นอบรมเปิ้นก็จะนำความรู้เจ้าไปต่อยอดในการทำผลิตภัณฑ์ นะเจ้าสู่รายได้เข้าในหมู่บ้านเข้าในครอบครัวต่อไป โดยทางนี้เจ้าเฮาได้มีท่านปอครูอุ่นเรือนทาทองซึ่งถือว่าเป็นวิทยากรเจ้าที่มีความรู้ในเรื่องของการทำไม้กวาดดอกหญ้าได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้นะเจ้าแล้วก็มีการมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้ที่เข้าอบรมในครั้งนี้ตวยนะเจ้า จากนั้นเจ้าทางเทศบาลตำบลบวกค้างเฮาได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู นะเจ้ารวมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าโดยในการทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ก็มีท่านนายกสมศรีคำยอนนะเจ้าแล้วก็มีท่านเอกลักษณ์อุ่นพักจัดให้งานจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือนะเจ้าในเรื่องของการสนับสนุน การอ่าสอนนะเจ้าหรือว่าการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระตามความสนใจตลอดจนการถึงคำปรึกษานะเจ้าแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนของตำบลบวกค้างนะเจ้าเพื่อที่จะได้มีการวางกะทำงานนะเจ้าในภาวะตีทันวางการวางงานนะเจ้าซึ่งถือว่าเป็นนะเจ้าสิ่งที่ดีเนาะที่เฮาได้มีการลงนามทำ เอ็ม โอ ยู รวมกันในครั้งนี้นะเจ้าซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเฮาจะได้รับความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนการเรียนการสอนอบรมการเสริมสร้างอาชีพต่างๆนะเจ้าจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ รับข่าวต่อไปเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของกำหนดการสรงน้ำพระธาตุวัดในเขตของตำบลบวกค้าง ซึ่งวัดในเขตของตำบลบวกค้างนั้นนะเจ้าตอนนี้ก็ได้มีการสรงน้ำพระธาตุนะเจ้าหลายวัดแล้วในส่วนของวันพรุ่งนี้เจ้า สี่ถึงห้า พฤษภาคมจะเป็นวัดน้ำล้อมนะเจ้าโดยเปิ้นจะเริ่มตั้งแต่เวลาเก้าโมงครึ่งเป็นต้นไป แล้วก็ในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมจะเป็นในส่วนของวัดปะตานนะเจ้าในส่วนของเดือนมิถุนายนเจ้าก็จะเป็นอ่าหนึ่งมิถุนายนจะเป็นวัดบวกค้างสิบเอ็ดมิถุนายนจะเป็นวัดสังขยอมสิบห้ามิถุนายนจะจะเป็นวัดร่องกองเข่าสามสิบมิถุนายนจะเป็นวัดจังเปี้ยนและก็สองกรกฎาคมจะเป็นวัดอารามร่องไต่นะเจ้าซึ่งพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะมารวมในส่วนของงานประเพณีสรงน้ำองค์พระธาตุนะเจ้าของแต่ละวัดท่านสามารถที่จะไปร่วมงานได้นะเจ้า ในส่วนของข่าวต่อไปเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการปฏิบัติงานต่างๆของเทศบาลตำบลบวกค้าง เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้าเฮาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตีดูแลในส่วนของความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเฮา บ่จะเป็นในส่วนของการบริการสาธารณะต่างๆการตัดหญ้าการตัดแต่งกิ่งไม้การซ่อมแซมถนนการขุดลอกลำเมิงการอ่าซ่อมในส่วนของ ไฟฟ้านะเจ้างานที่เป็นบริการสาธารณะพ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะส่งคำร้องผ่านระบบ ไลน์ โอ เอ ระบบ One Stop Service หรือว่าจะแจ้งผ่านทางปะลงบานนะเจ้าสทได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปปฏิบัติหน้าที่หือความฮู้อ่าหือความจีเหลือนะเจ้าแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะเจ้าเพียงทันช่วยกันแจ้งเข้ามานะเจ้าช่วยกันปิ้นหูปิ้นตาหือเจ้าหน้าที่เฮาตรงไหนมีจุดบอดตรงไหนมีจุดอัพตรงไหนมีสิ่งที่ต้องแก้ไขสามารถที่จะส่งข้อความผ่านทาง ไลน์ โอ เอ มาได้นะเจ้าซึ่งเพราะว่ายุคสมัยนี้ถือว่าเป็นยุคแห่ง อ่าเปิ้นฮ้องว่าเทคโนโลยีดิจิทัลนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเดินทางมาที่เทศบาลเฮาท่านแจ้งผ่าน ไลน์ โอ เอ ได้เลยนะเจ้าเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยรับในส่วนของข้อมูลข่าวสารหรือว่าคำร้องต่างๆของท่านนะเจ้าเจ้าสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ก็เป็นสาระน่ารู้นะเจ้าตีน้องนำมาฝากในส่วนของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเจ้า ช่วงนี้ก็จะเป็นตีฮู้ฮู้กันดีนะเจ้าว่าอากาศบ้านเฮาจะมีอากาศที่ร้อนนะเจ้าอากาศที่ร้อนเพราะฉะนั้นโรคลมแดดลมร้อนหรือว่าโรคฮีทสโตรกนะเจ้ามักจะเกิดขึ้นในส่วนของเจ้าบ้านเฮาบ่จะเป็นผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคเรื้อรังผู้ที่อาจจะเป็นผู้ป่วยตลอดจนประชาชนบุคคลธรรมดาก็ตามนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังกันต้วยซึ่งอาการของโรคนี้เจ้าก็จะมีอาการปวดหัวมึนหัวนะเจ้าอุณหภูมิในร่างกายจะมีประมาณมากกว่าสี่สิบองศาด้วยกันลักษณะคลื่นไส้อาเจียนตัวร้อนกระหายน้ำเหงื่อจะออกหนักนะเจ้าแล้วก็หัวใจจะเต้นไวรวมไปถึงมีอาการกระสับกระส่ายนะเจ้าแล้วก็จะมีอาการเป็นลมนะเจ้าเป็นลมได้แล้วก็อาจจะมีการเป็นตะคริวหรือว่าเดินเซได้ซึ่งอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นอาการของโรคลมแดดลมร้อนหรือว่าฮีทสโตรกนะเจ้าวิธีการป้องกันง่ายๆจ้ะนั่นก็คือพยายามหลีกเลี่ยงนะเจ้าสถานที่ที่เป็นแดดหนักๆพยายามหลีกเลี่ยงการกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเจ้าหรือว่าการใช้สารเสพติดรวมไปถึงเจ้ากินน้ำหื้อหนักๆแล้วก็ออกกำลังกายในตีห่มนะเจ้างดเว้นการออกกำลังกายในตีโล่งแจ้งก่อนซึ่งทางนี้ก็เพื่อตีจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของอาการโรคฮีทสโตรกเบื้องต้นนะเจ้า ตึงมอตึงมอตีน้องได้อูมานะเจ้าถือว่าเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลบวกก้างนะเจ้าสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณในส่วนของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านตีฟังผ่านทางในส่วนของ Facebook Live นะเจ้ารายการบวกก้างนิวหรือว่าเสียงไร้สายของเทศบาลตำบลบวกก้างนะเจ้าปีมาป้ากันใหม่เจ้าในวันอังคารที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเจ้าสำหรับในวันนี้น้องจะต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนโชคดีมีความสุขจงเป็นของพ่อแม่พี่น้องทุกคนสวัสดีเจ้า